มีบัฟแดงว่ะโอ๊ย เจ๊ะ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 ตาเจ๊ะเจ๊ะไอเอา บอกแล้วตัวมัน ง้างดาบนานไปเพื่อนง้างดาบนานไปนานจริงๆ
ขั้นเทพเว็บซื้อขาย ไอ ดี เกม รวมทุกอย่างไว้ที่นี่ที่เดียว ไม่ว่าจะเป็น item code ไอ ดี เกมออนไลน์ และบริการใหม่ล่าสุด บริการเติมเกมส่วนลดที่ถูกที่สุด สามารถเลือกเติมเกมยอดฮิตได้แล้ววันนี้ที่ขั้นเทพลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับผม
ในวันที่เราร่วงจากแหลงคอนไวโอเลตก็ยังอยู่ข้างเราเสมอ เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะฮะอยู่กับผมในจัสคนเดิมกับรายการจะฟอกเฮ้ย โอ้โห นี่ผมอยู่ท่ามกลาง Conqueror สี่คนอย่างนั้นเหรอ <laughs> โอเคฮะท่านผู้ชมผมตกคอนตกคอนมาเมื่อกี้นะฮะแล้วก็ตอนนี้กำลังจะขึ้นใหม่นะฮะเรียกว่าเกมนี้อยู่ท่ามกลางคลอนสี่คนอย่างนั้นเหรอด้วยไวโอเลตนะครับ อืมเอาเป็นว่าในคลิปนี้เนี่ยผมจะมาทำ challenge ให้ตัวเองไว้ท่านผู้ชม challenge ของผมในวันนี้ก็คือ ผมจะแย่ง เอ็ม วี พี จากคอนสี่คนนี้ให้ได้นะฮะ <laughs> ง่ายๆเลย สวัสดีพ่อหนุ่ม Yorn โอ้โหโดนเจ็บไปโอเคครับ วันนี้นะฮะ บอกเลยว่าไวโอเลตใน patch นี้เนี่ยโคตรเก่งนะครับด้วยพลังแฝงรวยไม่ต้องอธิบายอะไรกันมากนะครับ เราแค่ตอดคนตอดป้อมนะครับอ่าในคลิปก่อนผมบอกว่ามันตอดคลิปแล้วมันได้เงินอันนี้ขออภัยจริงๆนะฮะคือผมแบบสับสนนิดหน่อยนะฮะมันตอดคลิปไม่ได้นะฮะมันต้องตอดแต่คนกับป้อมนะครับโอ้ยเจ้าเอ้ยเอาไต่ได้ไต่ได้นะไต่ไต่ได้นะไต่ได้นะจะโอ้โหชนสามว้าวซับเราอย่างสวยอะโช โอ้โหบุจะฮ่าอืม อยากฆ่าอยากฆ่าจังอยากฆ่าจุงเบย อึ๊บอึ๊บอุ้ยไม่ถึงว่ะ เอางี้แล้วกันโอ้ย มันผิดมุมได้ไงวะเนี่ยเออตายซะตายซะตายซะเออ เราก็ตายเหมือนกันแต่ Yorn น่าจะโดนพิษตายตายซะ Yorn นี่แน่เรียบร้อย <laughs> เออ โอเคครับ bye bye ลาก่อนครับ Yorn มาแล้วจ้าฝั่งเราเป็นสอง carry นะฮะลินดิดป่านะครับ ฝั่งตรงข้ามเอามีน่ามารวบบอกเลยว่า เขาดาบสวยอยู่นะ มีน่า Yorn นะฮะ มีน่ากับ Yorn ฝั่งเราก็จะเป็นตัวยิงสอง สอง สองตัว late game โอเค นะครับแต่ถ้าโอ้โหระวังระวังอันนี้อันนี้ตัวฆ่าอันนี้ตัวฆ่า carry เออคือ มังกาโดนเล่น มาแล้วครับ อย่าเกี่ยวหนู เฮ้ยทำไมโอ้โหเมื่อกี้เกี่ยวถึงนะทำไมไม่เกี่ยวเราวะ ห<laughs> รือเขา cooldown เขาน่าจะ cooldown เมื่อกี้เขาเกี่ยวถึงนะผมเคยเล่นมิน่าผมเล่นมิน่ามาก่อน อันแน่แน่เจ้าเอ้าเจ็ด โอ้ยโอ้ยโอ้ยจะเป็นอย่างนอสูนี่ มันอย่างนอสู ขอ สักดอกก่อนกลับสักดอกก่อนกลับไปแล้วครับ ไม่เอาเลือดอย่าเก็บเลือดอย่าเก็บเลือดเออเหลือเลือดไว้ให้โตโร่ฮะโตโร่ฝากเล่นหน่อยนะครับ <laughs> ไม่ไหวแล้ว โอ้โหโอเคเงินเราพันหกนะฮะเยอะกว่า Yorn อยู่โอเค มา เออใน patch นี้นะฮะมีอีกอย่างนะครับผมซึ่งไม่รู้ว่าเขาเขียนไว้ใน notepad หรือเปล่าก็คือ skill สองไวโอเลตสามารถติดคีย์ได้นะฮะอ่าอันนี้อันนี้ความจริงอันนี้ความจริง เดี๋ยวผมจะหาจังหวะติดเดี๋ยวเฮ้ยมีคนมามีคนมา อัดแน่ไม่อันนี้มาติดเอ้ยอันติโอ้โหโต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  โอ้ เดี๋ยวจะหาช็อตที่มันติดคลิป แบบแล้วแล้วแบบ slow ให้ดูแล้วกัน มันอะไรนักหนาฮะ มีนะมีนะอะไรนักหนาเนี่ยอะไรนักหนาเนี่ยคุณคุณคุณอุ้ยก็ปั่นอยู่นั่นแหละโอ้ยไม่ถึงไม่ถึง โอ้ถ้าถึงตายนะน่ะ อ่าโอ้โห ตายฮะโตโร่เราไปทะลุหลังป้อม เอามิน่าตาย เอ้ามิน่าตายเฉย เอ้าโดนอะไรตายวะ <laughs> ผม ผมก็ไม่ได้มีบัฟแดงไม่ได้มีอะไรนี่หว่าทำไมตายวะ เฮ้ยทำไม <laughs> มันน่าจะเออ โอ้ยอ้าวอ้าวช่วยด้วย ตายซะเถอะเออ จะว่าไปแล้วช็อตที่มิน่าตายเนี่ยอ่าผมว่ามากันก้าควรที่จะได้ kill นะฮะแต่ทำไม <laughs> ผมได้ kill ซะงั้นอันนี้ก็ไม่ทราบระบบเกมเหมือนกันนะครับ มาฝั่งตรงข้ามใช้เป็นซิลป่าแล้วก็บักตาจินะฮะทาจิ อิทาชิ อิทาจิอิทาจิ อิทาจินะครับมา บอกเลยว่า ใครใครใครก็พูดนะครับ <laughs> ใครใครก็พูดนะครับว่า มันไม่เก่งนะฮะสำหรับทาจิเฮ้ย โอ้โหชิบหายปิดโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแชทเข้า เห็นเราเหรอ แบบเอ้าเอ้าอุ้ย เป็นไงเล่าทักษะการเอาตัวรอดหรือว่าผมทะลุปุกโป่งในการเล่นไวโอเลตแล้วฮะช่วงนี้นะครับหรือว่าตัดสรู้ตัดสรู้ในการเล่นไวโอ ขอยิงหน่อยได้ดาบคลีมาแล้วโอเคเดี๋ยวโชว์ skill สอง ติดอยู่ในนั้นแหละติดคลีให้ดูนี่นี่นี่โดนเจ็บมันโดนเจ็บมันโดนเจ็บ มันโดนเจ็บ ไปไหนหมด ในพุ่มให้เพื่อนเพื่อนไปเปิดเพื่อนไปโอ้ยโอ้ยนี่ อันนี้ก็เปิดกู อันนี้เปิดกูคนเดียวเลย เดี๋ยวเจอกัน late game เดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอ เออทำไมมันไม่ติดคลิให้ดูสักทีเนี่ย skill สองมันติดคลิได้นะผมไปลองมาแล้วในโหมดอ่า เรียกว่าตบบอทเล่นนะฮะก็คือโหมดอ่าฝึกฝนตัวละครนะฮะลองออกคีย์เยอะๆแล้วแบบโยน skill สองแล้ว skill สองติดคี <laughs> มันติดได้มันติดได้มันติดได้นะครับแต่ที่ติดติดคียังไม่ได้ก็คือ ulti นะตอนนี้ โอเคเราเงิน สามพัน กว่าแล้วฮะบอกเลยว่าสายรวยโคตรดี ต้องไปกลางก่อน ล่างน่าจะรับไหวอยู่ โอเคซิลกับ Yorn โล ลินดิดก็อยู่น่าจะรับไหวอยู่นะฮะเฮ้ย อย่าเอา โอ้โหงี้ต้องเอากลางแล้วไม่ได้ไม่ได้ ล่างไม่น่าแตกฮะ ได้กลางครับได้กลางครับแปะบาม โจน skill สองโอ้โหไม่ชี้ให้กูสักโอ้โหไอ้มาดิมาแต่ไกลมาแต่ไกล เอ้ยเอาคืนไป เจ็บเท่ากันเจ็บเท่าเธอฉันเจ็บเท่าเธอ ไปฮะท่านผู้ชมได้กลางแบบเนียนๆ <laughs> ได้กลางแบบเนียนๆสไตล์ไวโอมาแล้วมามีใครหน้าไหนอยากให้ผมใช้ skill สองติดคิ ใส่ ให้โดนบ้าง เอ้ย โอเคตอดไปตอดไปมีหนึ่ง stack ต้องตอดคน ตอดคนก็ได้แล้วเงินเนี่ยอ้าว stack มาอีกแล้วฮะท่านผู้ชมพลังแฝงรวย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย เอ้ยอันนี้กิ้งพลาดโอ๊ยเดี๋ยวโอ้ยจะฆ่าเหรอจะฆ่าเหรอ อึบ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 อะฮึบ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 เฮ้ย โอ้ ไม่ได้ต้องกลับต้องกลับ หลบก่อนฮะเดี๋ยวเจอฟิลเด Yorn มา โตโร่ฝากด้วยเฮ้ยโตโร่ sup ผมดีอยู่นะเนี่ย โอ้โห sup เรียกได้ว่า sup sup ผมโคตรดีนะครับ <laughs> ขอบคุณมากๆ challenge การแย่ง เอ็ม วี พี ครั้งนี้มันจะได้หรือเปล่าเดี๋ยวดูสกอร์ผม <laughs> มันเป็นตาได้บ่นี่ เออมันเป็นตาได้บ่นี่ มีปะเนี่ยโตโร่ในพุ่มมีเป้า มันเห็นอ๋อมันขึ้นไปมันขึ้นไปโอเคเฮ้ยอยู่นั่นอยู่นั่นอยู่นั่นมาครับระดมยิงระดมยิงยัด ยัดยิงยิงยัดเปรี้ยวๆนะครับ ยอดเอาระเบิดเอ้ยนี่ไงนี่ไงติดแล้วโอ้เห็นไหมท่านผู้ชมดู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 ทันปะดูทันปะเอ้ย เดี๋ยวผมไป slow เดี๋ยวผมไป slow ในโปรแกรมตัดต่อให้ โอ้โหนี่ไง skill สองไวโอติดคีเฮ้ยแต่บนกับโอ้โหบนกับกลางแตกไม่ได้ไม่ได้โตโร่มาตามผมมาโตโร่ไม่ได้เกมเกมมาแบบนี้ รูปเกมแบบนี้เราต้องเอาสองป้อมคืนเราไปกันไม่ทันอยู่แล้วฮะไปกันไม่ทันอยู่แล้ว ไม่ต้องกลับฮะเอาสองป้อมคืนเอาสองป้อมคืนพอเขาตายสองพอเขาตายสองนี่ไงเรียบร้อยแล้วก็ตัดป่าแม่งให้หมดเลยโอ้ยจ๊ะจ๊ะจ๊ะมาอีกแล้ว เออ ปิ้วปิ้วอุ๊ย อืมเริ่มเจ็บเริ่มเจ็บโอเคฮะ หลบก่อนหลบก่อนเผื่อเขาดัก ซิลอยู่ซ้ายเปล่าวะ ดินดิดเปิด map ดิเพื่อน ไม่มีโอเค ต้องสลับเลนแล้วครับเลนล่างเอาฟอร์เรน เห็นผมเดินขึ้นมาโอ้โหคุณแรงคอนจริงปะเนี่ย <laughs> คือหาว่ากูบูลลี่อีกไม่ได้บูลลี่นะ โอ้ผมโดนเดินขึ้นมาบนโอ้ย ว้าวว้าว โอ้โห ไอ้บาสุกาอัดหน้าไป ตายซะเออติดโควิดตาย บายไปกับ ระวังพิษโควิดจากมังก้าด้วยฮะท่านผู้ชมนะครับอันนี้แค่เล่นมุกนะฮะอย่าไปดราม่ากันนะครับ <laughs> โควิดไม่ใช่เรื่องตลกก็จริงแต่ว่า มังก้ามันเหมือนโควิดจริงๆนะ <laughs> skill มันอะโอ้แบบติดแล้วแบบกัดก่อนแล้วก็ตายนะครับโอ้ my god แล้วเราก็เสียร่างแบบทิ้งๆแบบปริยาย โดยที่ฟอร์เรนไม่รู้ว่าเราสลับ โอ้โหน่าจะ ม นะฮะโอ้ยบนก็โดน ไม่ติดเอ้ยติดคีอีกแล้วเห็นบ้างเมื่อกี้ skill สองนะฮะ ผมก็ว่า skill สอง patch นี้มันมันแรงแปลกๆนะครับ ทำให้ไวโอแรงขึ้นเยอะเลยฮะ skill สองติดคีได้เนี่ย เจอเจอ มา บอกเลยว่าถ้า ulti ติดคีได้เนี่ย <laughs> โคตรจะ meta ผมว่าไวโอโดนแบน ulti ติดคีได้ <laughs> โดยปกติ ulti ของมันนี่ก็แรงเวอร์อยู่แล้วนะฮะ มีผมว่าในพุ่มท่านผู้ชม Yorn อยู่ตรงนี้จะจะเออจะตายนะน่าจะตายนะน่าเราก็ครึ่งหลอดเออเฮ้ยเฮ้ย ทำไรทำไรหือ อันไหลแอมอัน บักทาจิตาจิไล่เราแน่นอนฮะไล่เราแน่นอนช็อตนี้โอ้มีบัฟแดงว่ะโอ๊ย จะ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 ตาจะจะไอเอา บอกแล้วตัวมัน ง้างดาบนานไปเพื่อนง้างดาบนานไปนานจริงๆง้างง้าง skill หนึ่งอย่างนานเมื่อกี้ โอ้เฮ้ยแต่เพื่อนแย่เพื่อนแย่เออ จะเออ ไม่ถึงว่ะท่านผู้ชม เฮ้ย เออ เฮ้ยจะเออได้มาสักตัวก็ดีหลบหลบหลบรอดอยู่อ้าว ดูว่าจะรอด บ้าเอ้ยโอเค shutdown ซิลฮะ อืม เนี่ยฮะท่านผู้ชม โอเค เออเขาเขาเขาจบไม่ได้เขาจบไม่ได้เขาจบไม่ได้ ทาจิตายห้าฆ่าห้า แอดที่สองสวยตอนทาจิจะปาดผมท่านผู้ชมเห็นปะมันช้ามากเลย <laughs> ถ้าถ้าช็อตนั้นนะถ้าช็อตนั้นนะไอ้ทาจิเนี่ยเปลี่ยนเปลี่ยนตัวเป็น Maloch นะผมตายผมตายเพราะว่า Maloch มันปาดเร็วกว่านี้เยอะฮะ <laughs> ผมตายแบบตายอย่างเขียด <laughs> โอ้โหอันนี้ง้างอย่างนานโดนผม <laughs> โดนผมชี้สวนไปตายเฉยวัดนะ โอ้โหแล้วโอ้โหได้ทีกดดันใหญ่กดดันทาจิจ้า ขอ อยู่นี่อยู่นี่ ในนี้ในนี้ในนี้มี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  ไปหน่อยไปหน่อยนี่มาอีกแล้วเอ้ยครึ่งหลอดแล้วอ่ะโอ้โห ทาจิพ่อหนุ่มตัวบางถึงแม้ว่าจะออกแท้งแต่ก็ยังบาง <laughs> ผมไปเล่นมาหลายคลิปเหมือนกันนะท่านผู้ชมเออผมยังหาคลิปแบบสวยๆให้โอ้โห ให้ท่านผู้ชมดูไม่ได้เลยสำหรับทาจินะครับ โอ้โห patch หน้า patch หน้า buff หรือเปล่าก็ไม่รู้ไม่รู้เหมือนกันอันนี้เรื่องนี้ไม่รู้แต่ว่าอยากให้ buff มากๆเลยมันเป็นมันมันเหมือน Maloch นั่นแหละ เฮ้ยมีมีมี มี มีร่างมีร่าง มีร่างร่างทรง ร่างทรง Veera ปิ้วปิ้วอุ้ย ตายซะเถิดโอ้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  วับ จึกจึกเออ ก็แค่นั้นมีคนลอยบ้านด้วย ขอกลับก่อนขอกลับก่อนบักอีทาจิอีทาจิอีทาจิลอยบ้านฮะท่านผู้ชมซาสึเกะไม่มาด้วยฮะบอกเลยว่ามาแต่พี่ชาย พี่เอ้ยหรือมันกลับไปเดฟวะมันกลับไปเดฟแน่เลย เฮ้ยฟอร์เรนไม่ต้องกลับมาก็ได้โอ้โหดันจบเลยก็ได้นะน่ะ น่าจบเลยก็ได้นะน่ะเออมันกลับไปเดฟจริงฮะ โอ้โห โอเค โอเคเออตายห้าครับงั้นผมขอบัฟฟ้านะ <laughs> เอาให้หมด มีอยู่แล้วก็ขอขอแล้วกันเดี๋ยวไปช่วยโอ้ยโอ้โหจบแล้วมั้งเนี่ย โอ้ยืนวาร์ปโชว์ขนาดนั้นเออ กูได้ไปเนี่ย เอ็ม วี พี กูได้ไปเนี่ย กูได้ไปเนี่ยมาลุ้นกันลุ้นกันท่านผู้ชมทึมทึม ทึมทึมทึม เย้ เอ้า <laughs> ได้ได้ไงวะ damage ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์รับ damage สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เงินหมื่นเอ็ด อู้ได้ได้ไงวะเดี๋ยวต้องไปดูสกอร์รวมแล้ว ผมนึกว่าผมไม่ได้นะเนี่ยนึกว่าผมไม่ได้นะ ผมว่าตัวโตโร่ไม่ไม่ก็มังก้าควรจะได้ ลินดิตไม่รู้นะฮะ ลินดิต หกจุดหนึ่ง ครับผม เรา สิบจุดหนึ่ง ฮะ ใกล้เคียงเราที่สุดก็เป็นโตโร่ฮะ เก้าจุดหก แล้วก็รองลงไปก็เป็นมังก้านะฮะฟอร์เรน เจ็ดจุดสาม ลินดิตป่าโอ้โหลินดิตป่าน่าจะโดนเล่น ก็ก็ตายจากผมห่างจากผมไม่เยอะนะแต่ว่า เขาได้ค่าน้อย <laughs> assist เขาเยอะ assist เขาเจ็ดตัวเลยแต่ว่าเขาได้ค่าน้อยนะฮะ นี่ไวโอมันปิดสกอร์ได้ดีกว่านะครับสำหรับใน patch นี้นะฮะบอกเลยว่า โอ้ดู damage ก็รู้ละห่างกันอย่าง <laughs> ห่างกันคนละชั้น คนละชั้นเชิง โอ้โอเคฮะก็ประมาณนี้ครับสามารถแย่งได้ฮะตาต่อไปก็น่าจะคอนแล้วแหละนะฮะคลิปต่อไปก็น่าจะ อ่ามีแต่คอนแล้วฮะ <laughs> น่าจะขึ้นแล้วแหละ ตกมารอบนึงโอ้ แพ้แพ้ติดกันนะผู้ชมเคยปะแพ้ติดกันสิบตา <laughs> จากคอนจากคอนเก้าดาวอ่ะผมตกลงมาเนี่ย commander หนึ่งสี่ commander หนึ่งสามดาวไม่ใช่สี่ดาวสามดาว <laughs> โอ้ปวดหัวเลยฮะโอเคเดี๋ยวไต่ใหม่ไม่เป็นไรนะครับไม่ต้องซีเรียสฮะแค่เกมครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ next time bye bye ชุบชุบ